Kick.
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับนางลิกันทรลักษ์คือเก่าจ้านางลิก็ขอขอบใจพี่ๆเนาะจ้าที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คือเก่าจ้ามันนิ่งมาน้องมันนิ่งมาน้องเสียงดังๆเด้อจ้ามื้อนี้นางลิดีใจแฮงจ้าที่ไปได้กระชายมาเนาะจ้ามาอยู่เขมรหลายเดือนเหรอ ประมาณเป็นเดือนเหรอที่บ่ได้กิน อ่าน้ำยาป่าเนาะจ้าน้ำยาป่าบ้านเฮาพอดีนางลิไปได้กระชายมาจ้านี่จ้าก็เฮ็ดก็เลยเฮ็ดน้ำยาเนาะจ้าน้ำยาป่าจ้านี่ น้ำยาป่าแซ่บๆเลยจ้าใส่แล้วก็ได้ปลาทูประเทศไทยมาอีกจ้าดีใจเป็นที่สุดเจ้าสันเฮาก็มากินกันเลยจ้า นี่จ้า ก็ไปได้ ยังมีเอฟเฟกต์แล้วเป็นไงนี่ก็ไปได้มะละมะละตัวนี้นางลิยังบ่ทันได้เคยกินจ้าพี่ๆบ่รู้ว่านางลิคิดว่ามันอาจจะขม มันอาจจะขมกว่ามะละที่นางลิกินเนาะจ้า นี่จ้าถั่ว พวกถั่วพวกแป้งนี่ยังเฮาใส่ลงไปเลยจ้า ก็มีถั่ว มีถั่วมีแป้งนะจ๊ะ มีถั่วมีแป้งเฮาก็มากินกันเลยจ้ะ แป๊บนึงนะจ้ะ ก็มีถั่วมีแป้งคือเก่าจ้ะ แล้วก็มีหอมหอมหัวใหญ่จ้ะ แซ่บๆจ้ะพี่ๆดีใจจ้ะ สาวไทยในกัมพูชานะจ้ะ ป๊าด แล้วก็มะละจ้ะ มะละอันนี้น้องบ่ทันได้เคยกินจ้ะเดี๋ยวสิลองเบิ่ง ว่ารสชาติเขาสิเป็นจั่งใดจ้ะ เนื้อข้างในเขาก็อ่อนเนาะจ้ะมะละ มะละกินกับขนมจีนก็อร่อยจ้ะ นี่จ้ะมะละ ใส่ลงไปเลยจ้ะ แซ่บๆจ้ามากินน้ำกันจ้านี่จ้ะ กระชายน้ำยาป่าของเฮามันขาดยังบ่ได้เลยจ้ะ ขนมจีนอีหยังกระซังจ้ะถ้ามีกระชายนี่ กลิ่นหอมของกระชายเนาะจ้ะ กลิ่นหอมของกระชายเฮ็ดให้น้ำขนมจีนเฮามันแซ่บเนาะจ้ะพี่ๆนี่ น้ำลายแตกเลยจ้ะคือขึ้นเด็กคือคือได้ขึ้นสวรรค์นี่จ้ะ มาทานกันเลยจ้ะนี่อุ้ยกระเด็น นี่จ้ะ อือหือ นัว ได้ปลาแดกน้ำจ้ะนัว อืม ทั้งนัวทั้งแซ่บ ครบรส ขนมจีน อื้อหือ มีลูกโดดน้ำจ้ะ แซ่บนะจ้ะ อือหือ หมักละ หมักละอันนี้กินแห้งจ้ะ บกขมจ้ะซื่อๆซื่อๆอีหลีจะไปได้ตัว อื้อหือ อืม หอมเปรย์จ้ะ อื้อหือ มาจากแซ่บๆกันจ้ะ นี่จ้ะ อือหือ แซ่บๆจ้ะ อืม แซ่บมากจ้ะ ข่าตะไคร้จ้ะ สุดยอดบ้านเฮาเลยจ้ะ มีความรู้สึกว่าสุดยอดบ้านเฮา แซ่บอีหลีจ้ะ กระชายจ้ะ อือหือ กลิ่นหอมของกระชาย กลิ่นหอมกระชายบอกว่าใช่เลยจ้ะ ใช่น้ำยาป่าจริงๆมันแสบมันจากความรู้สึก นี่จ้ะ อีกคำจ้ะ อืม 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 กระชายจ้ะ อืม แซ่บทั้งจ้ะ หอมแดงจ้ะ เผ็ดสะใจเลย คือได้ขึ้นสวรรค์นี่จ้ะ อือหือ อือ สาวไทยในกัมพูชานะจ๊ะ สะใจเลย สุดยอดมากจ้ะ อือหือ อืม ทั้งเผ็ดทั้งหยังจ้ะ น้ำยาป่า อืม อืม มี feel แบบว่า มี feel แบบว่า คืออยู่ประเทศไทยไหมจ้ะแบบนั้นเลย อืม จังสันคลิปนี้กับบอดนนะจ๊ะสิบนาทีจังสันนางลิก็ขอขอบใจพี่ๆและจ้าที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้อย่าลืมกดไลค์ให้เก่าจากกดแชร์กด subscribe มานิ่งมานงมานิ่งมานงเสียงดังๆนะจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย